หมอแกนโพเพทัสนะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิตหมอดูตาทิพย์ คุณผู้ชมอยากจะเปลี่ยนชีวิตต้องมีเข็มทิศชีวิตนะครับ แล้วคนที่จะรู้อนาคตก็ต้องเป็นคนที่เห็นอนาคตด้วย ฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถนัดเวลาดูดวงกับหมอดูพลังจิตหมอดูแกนได้นะครับ ที่ Line @popatas 2021 พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ POPATAS 2021 at ต้องมีคำว่า at ด้วยนะครับ จะบอกคุณผู้ชมว่า เราดูดวงไม่ใช่เรื่องของความงมงาย เราบูชาเซ่นไหว้บรรพบุรุษ หรือว่าเชงเม้งหรือตรุษจีนตรุษไทย หรือเทศกาลต่างๆที่เรา ต้องปฏิบัติตามประเพณีและวัฒนธรรม ไม่ใช่เรื่อง งมงาย แต่เป็นเรื่องของความเชื่อ อย่าเอาสิ่งที่ บรรพบุรุษไม่ บรรพบุรุษ หรือ ปู่ย่าตายายที่เขาส่งผ่านเรื่องของประเพณีวัฒนธรรม แล้วมองเรื่องงมงาย แสดงว่าเราดูถูกดูแคลน ความเป็นคนดูถูกดูแคลนความเป็นมนุษย์แล้วดูถูกดูแคลน บรรพบุรุษที่ เขาสั่งสมความดี หรือความไม่ดีเรื่องของเขาแต่เขาสั่งสมความดีเลี้ยงดูบุตรหลานลูกหลาน จนถึงวันนี้ แสดงว่าความเชื่อ ที่ไม่เรียกว่าความงมงาย มันเป็นสิ่งที่ สวยงามเป็นศิลปะ เป็นสิ่งที่ น่าเขาเรียกว่า ตกสู่ผ่านแล้วก็ทำให้เราเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรนะอนุรักษ์ ภาษาไทยเขาเรียกอนุรักษ์ ถ้าเราเห็นคุณค่าสิ่งที่เราทำการเข้าวัดการทำบุญตักบาตร หรือการให้ ชีวิตสัตว์โคกระบือหรือการให้ทานด้วยการหยอดตู้ ที่วัด หรือการบริจาคอะไรก็ได้ หรือแม้กระทั่งการกราบไหว้ จุดธูปเทียน แต่ถ้ามีคนคนหนึ่งคนกลุ่มหนึ่งบอกว่าเลิกทำซะ มันเป็นเรื่องของความงมงาย เลิกทำซะ ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จอยากร่ำรวยก็เลิกทำซะ ก็ต้องไปทำงานขยันหมั่นเพียร คนกลุ่มนี้ถือว่าเป็นคนกลุ่มน้อยมาก แล้วเป็นคนกลุ่มที่ทำให้เกิดความแตกแยก ที่ผมพูดอย่างนั้นก็เพราะว่าเขาอยู่กันดีๆอยู่แล้ว แต่ไปเสี้ยมไปด่าทอไปว่า มีคนกลุ่มนี้แบบนี้เหมือนกัน ฉะนั้นแค่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ถ้าปู่ย่าตายายพ่อแม่เราหรือ grand parents ทวดเรา หรือแม้พ่อแม่เราก็แล้วเอาแค่พ่อแม่เรา บอกให้เรากราบไหว้บูชาแล้วก็ทำสะเดาะเคราะห์หรือว่าไป ไหว้ถี่จูเอียหรือว่าเอาของไปให้พูด เขาเรียกว่า วินเขาเรียกอะไรนะสัมภเวสี เรามาอยู่เราก็ต้องขอขมาขออยู่ ความเชื่อไม่ได้พูดถึงความสบายใจนะ แต่ความเชื่อนี้เกิดพลังพลานุภาพ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขามีสิ่งที่ปกป้องคุ้มครองแล้วเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเกิดความเจริญรุ่งเรืองและร่มเย็น แต่มีคนมาบอกเดี๋ยวกระโถนตีปากเลยสมมุติเนาะ หรือว่ามีคนบอกว่าเดี๋ยว โลกคนพวกนี้หลงงมงายพวกบ้า บอกชื่อได้ก็คือเขาเลิกทำไปละ คนที่เคยดีเบตกับผม ในสมัยตอนที่เขาเชิญผมไปสัมภาษณ์ ไปพูดคุยเกี่ยวเรื่อง สมาธิโพเพทัสเกี่ยวเรื่องการรักษาโรค กับผู้ชายคนหนึ่งชื่อคุณฟากโกส อันนี้พูดชื่อได้ แล้วเขาก็ต่อต้าน ในอดีตเขาเป็นคนที่เชื่อทุกอย่าง ซื้อพระขายพระเล่นของ สักยันต์ทุกอย่างเขาทำหมดเนาะ นี่หมายถึงว่าตัวเขานะ แล้วเขาก็เลิกเขาบอกว่าเป็นเรื่องงมงาย แต่เขาก็ยังบวชนะเขายังทำอะไรที่เป็นประเพณีวัฒนธรรมซึ่งเขาบอกเป็นเรื่องงมงายเชื่อไม่ได้ ทำมาหมดแล้ว แล้วเขาบอกว่าไม่ใช่ คนเราจะสุขภาพดีก็ไปหาหมอไปกินยาถ้าไม่กินยาก็ตายมันมีวิธีเดียวเท่านั้น วันนั้นผมบอกว่าทุกอย่างต้องมีทางเลือกให้กับผู้ป่วยหรือทางเลือกให้กับมนุษยชาติ ไม่ใช่แค่ทางเดียว มันไม่เรียกว่าการความงมงาย ปัจจุบันพอเลิกจากรายการไปไม่ถึง2 ปี กลับไปขายพระ แล้วก็ไม่อยู่ในนั้นอีกเลยและจะไม่พูดเรื่องนี้อีกเลยแล้วก็รู้สึกสำนึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำ นี่คือเรื่องเล่าที่เขาพูดในการให้สัมภาษณ์ครั้งสุดท้าย หลังจากที่เขาออกจากรายการแล้วก็ออกจากวงการนี้ที่มาต่อต้าน ผมจะบอกให้นะ คลื่นที่ยิ่งใหญ่และยักษ์หรือมวลมหาประชาชนนะ เขาไปในทิศทางไหนเราไปต้านนะ นั่นเรากำลังจะถูกทำลายด้วยตัวเราเอง เราไปยืนขวาง เราคิดว่าเราดีที่สุด แล้วเราบอกว่าจะไปถึงพระพุทธเจ้า มันจะต้องไม่มีเรื่องนี้ พิธีกรรมอ่ะ มันมีทุกศาสนา อยู่ที่ว่าใครปฏิบัติคนนั้นก็จะได้สิ่งนั้น แต่ถ้ามองเป็นเรื่องของความเชื่องมงาย คนทั้งโลกเนี่ยเป็นล้านๆคนในแต่ละปีไปที่เมกะ ไปทำก็เรียกว่าแสวงบุญ ไปที่พุทธคยาน ไปทุกที่ ไปที่ทิเบต หรือแม้กระทั่งไปโบสถ์ ไปทุกที่อ่ะ ผมว่าเรื่องนี้ยังดีกว่าไปเล่นคาสิโนนะ ไปเล่นบ่อนการพนัน ไปตีไก่ ไปเสพยา ไปเสพกัญชา ไปเสพกระท่อม ไปเสพยาเสพติด แต่ปัจจุบันนี้กัญชากระท่อมมันถูกกฎหมายกับยาบ้าเนาะ ถ้าไม่เกิน 5 เม็ด 10 เม็ดที่เขาบอกกัน มันถูกกฎหมายไปหมดละ แต่ที่ผมบอกว่าถ้าไปเล่นไพ่ ไปเล่นสล็อต ผมว่าไหนไปแล้วมันดูแบบจรรโลงจิตวิญญาณของมนุษยชาติ พ่อแม่ปู่ย่าตายายสอนให้เราไหว้พระสวดมนต์ สอนให้เราทำบุญและทำดี คุณผู้ชมคิดเอาเองนะ ผมกำลังจะบอกว่าการดูดวงไม่ใช่เรื่องของความงมงาย ไปดูหนัง ดูสารคดี ดูประวัติศาสตร์ กษัตริย์ยังต้องมีโหรหลวง นักรบยังต้องมีแม่มดหรือผู้มีญาณวิเศษอยู่เคียงข้าง ทุกอย่างมันไปควบคู่กัน ความเชื่อคือความเป็นมนุษย์ ความเหลือเชื่อก็คือความเป็นมนุษย์ที่นอกกรอบความคิด ฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องงมงายในสิ่งที่ตัวเองทำ ถ้าตัวเองไม่ได้ไปเล่นการพนัน ไม่ไปติดยาเสพติด ไม่เที่ยวเตร่ ไม่กินเหล้า ไม่เสพยา แม้กระทั่งกัญชานะครับ แค่ผมอยากจะเล่าให้ฟังว่า ถ้าเรามาถูกทางแล้ว ถ้าเราปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระอยู่แล้ว ถ้าเราเป็นพุทธศาสนาเนาะ หรือเราเป็นคนมุสลิม แล้วเราก็ไปสุเหร่า ไปมัสยิด ไปมอสก์ ไปทำละหมาดเนาะ แม้กระทั่งที่บ้าน หรือที่สุเหร่าก็ได้ นั่นคุณกำลังปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ทำไปเถอะครับ ถึงคุณจะหวังว่าวันหนึ่งคุณอยากจะรวยขึ้น มันก็เป็นความหวังที่ดี เพราะคนเราก็ไม่อยากจะจนหรือลำบากไปกว่านี้ ก็ต้องขอเทพ ขอพร จากพระ จากเทวดา จากเจ้า อะไรก็ได้ แต่มันมีทางลัดอยู่สองทาง ทางที่หนึ่งก็คือการดูดวง ดูไปเถอะ ไม่เสียหาย มีคนดูดวงให้ฟรี ในรายการหมอดูแกนหรือหมอแกนโพเพทัส หรือดูดวงส่วนตัวก็ได้ 25 นาที 4 คำถาม มันมีค่าครู ต้องไม่ลำบากเรื่องการเงิน เราดูกันได้ หรือนะ เราจะใช้ลมหายใจโพเพทัส แล้วทำให้ชีวิตเราเปลี่ยน สุขภาพดี ยิ้มได้ แต่เราก็ไม่ตัด ไม่ไปขวางพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเรา เขาบอกว่าเขาจะทำพิธีกรรมแบบนี้วันตาย ก็ปล่อยเขา เราบอกว่ามันสิ้นเปลือง อย่าไปพูด เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าเขาทำได้ก็ปล่อยเขา คนที่คิดจะทำแล้วเขาต้องยอมรับสภาพทุกอย่าง ชีวิตคนเราจะเดินไปบนเส้นทางไหน เราต้องยอมรับสภาพตัวเองทุกอย่าง แต่ถ้าอยากจะมีความสุข ให้เงินทำงาน